วันนี้พี่เบลมี แปด trick มาแนะนำให้น้องได้รู้จักกับการถ่ายภาพกันค่ะ แต่ก่อนที่จะไปรู้จักกันนั้น วันนี้พี่เบลมี สี่ ขั้นตอนในการเตรียมตัวก่อนการถ่ายภาพ มาแนะนำให้น้องได้รู้จักกันนั่นก็คือ หนึ่ง ขั้นตอน pre-production ขั้นตอนนี้นะคะเราจะต้องทำการเตรียมตัวทำการวางแผนและทำความรู้จักกับอุปกรณ์ที่เราใช้ในการถ่ายภาพก่อนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกล้องหรือโทรศัพท์มือถือ จะเป็นระบบ Android หรือ iOS ได้หมดเลยค่ะน้องๆแต่เราจะต้องเช็คความละเอียดของกล้องนิดนึงว่า ตอนนี้เราปรับอยู่ที่เท่าไหร่ เราจะต้องเลื่อนความละเอียดของเราให้สูงที่สุดนั่นเอง ขั้นตอนที่ สอง ขั้นตอน production ค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะเรามาสู่การลงมือทำการถ่ายภาพแล้ว เพราะฉะนั้นเราจะต้องคิดท่าโพสแล้วว่าเราจะโพสท่าไหนแบบไหนอะไรก็ได้ที่มันเป็นตัวตนของเรามากที่สุด มาถึงขั้นตอนที่ สาม ของเราขั้นตอน post production ค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ หลังจากที่เราได้ภาพจากที่เราถ่ายแล้วเนี่ยนะคะนำมาปรุงแต่งแต่งเพิ่มมาปรับสีนิดหน่อย เพื่อให้มันเป็นไปในแบบ mood tone ที่เราวางไว้นั่นเอง บางคนชอบแบบขาวดำบางคนชอบแบบสีแบบพาสเทล บางคนชอบแบบ earth tone ดังนั้นเนี่ยเราจะต้องใช้โปรแกรมต่างๆ นี้มาปรับปรุงเพิ่มนั่นเอง บางคนอาจจะถนัดเป็นโปรแกรม Photoshop หรือบางคนจะเป็นแบบ เอ ไอ นะคะ บางคนอาจจะใช้เป็นแอปพลิเคชันที่เราถนัดอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็น Snapseed หรือว่า Lightroom นั่นเองค่ะ มาถึงขั้นตอนสุดท้ายค่ะ ขั้นตอนที่ สี่ กับ Presentation ขั้นตอนนี้นะคะ หลังจากที่เราเนี่ยมีการวางแผนเตรียมอุปกรณ์ต่างๆ ในการถ่ายภาพ หลังจากที่เราถ่ายภาพเสร็จแล้ว และปรับสีปรุงแต่งให้มันเป็น mood tone เดียวกับกันที่เราวางไว้แล้วเนี่ยนะคะ เราจะรวบรวมผลงานของเราทั้งหมดมาลงอยู่ใน portfolio ของเรา เพื่อให้พอร์ตเล่มนี้เนี่ยเป็นตัวแทนในการเล่าเรื่องความเป็นตัวตนของเรานั่นเองค่ะ Take a Pic Like Pro แปด trick ในการถ่ายรูปให้ปังค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งนั่นก็คือการเซตตาราง grid ของเรานั่นเอง หรือที่เด็กรู้จักกันในตาราง เก้า ช่องแบบนี้นะคะ เมื่อเราได้ภาพตาราง เก้า ช่องของมาแล้วเนี่ยนะคะ เราจะต้องทำการล็อกโฟกัสของเราด้วย เพื่อให้ภาพของเราเนี่ยมันมีความคมชัดมากขึ้น ในตำแหน่งที่น้องต้องการนั่นเอง ขั้นตอนที่ สอง what to say และ how to say นะคะ what to say คือเรากำลังจะพูดอะไร อยากที่จะบอกเล่าอยากจะสื่อสารอะไรกับคนดู อันนี้เราต้องชัดเจนนะคะ กับ how to say สื่อสารอย่างไรอ่าเราจะต้องรู้จักวิธีการเล่าเรื่อง วิธีการจัดองค์ประกอบและมุมภาพให้ดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ขั้นตอนที่ สาม ค่ะ กับการจัดองค์ประกอบของภาพมี สาม ส่วนด้วยกันนะคะ ส่วนที่หนึ่งนั่นก็คือจุดเด่นหลักค่ะ จุดเด่นหลักของเราเนี่ยนะคะก็จะเป็นส่วนที่เด่นที่สุดของภาพนั่นเอง ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาจะเอาจุดเด่นของเราเนี่ยไว้ตรง สี่ จุดของภาพแบบนี้นั่นเองค่ะ นี่นะคะ ส่วนที่สองค่ะนั่นก็คือส่วนเสริม อันนี้เนี่ยจะทำให้ภาพของเราเนี่ยมีการเล่าเรื่องราวที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ ส่วนที่สามค่ะ ส่วนสนับสนุน อันนี้เนี่ยจะช่วยทำให้ส่งเสริมให้ภาพของเราเนี่ยมันมีบรรยากาศแล้วก็มีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นค่ะ ขั้นตอนที่ สี่ ค่ะ กับการซูมภาพนั่นเอง พี่เบลมี trick วิธีแนะนำง่ายๆเลยนะคะ ให้เราเนี่ยนะคะเข้าไปที่ใกล้วัตถุแทนที่เราจะใช้นิ้วซูมห่างมากกว่านะคะ เพราะว่ามันจะทำให้ภาพของเราแตกแล้วก็ไม่ชัดนั่นเองค่ะ ขั้นตอนที่ ห้า ค่ะ กับการใช้อุปกรณ์ช่วยนะคะ เช่น ขาตั้งกล้องหรือขาตั้งโทรศัพท์ของเรานะคะ วิธีนี้เนี่ยจะทำให้ภาพของเราเนี่ยออกมานิ่งชัด แล้วก็ไม่เอียงไม่เบลอนั่นเองค่ะ ขั้นตอนที่ หก ของเราค่ะ แสงดีมีชัยไปกว่าครึ่งแน่นอนนะคะ แต่เด็กๆบางคนนะบอกว่าพี่เบลหนูอยากได้งานผิว แบบงานแบบพระอาทิตย์สวยๆแบบย้อนแสงมาแล้วแบบเห็นหน้าอยู่ แล้วก็เห็นพระอาทิตย์ส่องมาเห็นแสงสว่างสวยๆเห็นก้อนเมฆอะไรอย่างเงี้ย พี่เบลก็จะแนะนำเลยว่าเป็นช่วงเช้านะคะ หรือเป็นตอนเย็นประมาณแบบเออห้าโมงเย็นอันนี้แสงกำลังสวยเลยนะคะ แต่ถ้าเด็กๆบางคนบอกพี่เบลคะผมอยากได้แบบเท่ๆแบบเปรี้ยงๆแบบเห็นเงาเลยเห็นสะท้อนตัวตนเราก็จะแนะนำเป็นตอนเที่ยง แต่ก็นิดนึงนะ เพราะว่ามันจะทำให้พระอาทิตย์ของเราเนี่ยมันตกลงมาเนาะแล้วก็หน้าของเรามันจะ drop มากขึ้น ตรงนี้เราก็จะเห็นเป็นเงาใต้ตาด้วย อันนี้ก็จะไม่แนะนำถ้าสมมติว่าอยากได้เป็นงานผิวแบบ สวยๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ขั้นตอนที่ เจ็ด ค่ะ กับขั้นตอนการทำความสะอาดอุปกรณ์ก่อนการถ่ายนั่นเอง บางคนอาจใช้กล้อง บางคนอาจใช้โทรศัพท์นะคะ เราควรที่จะทำความสะอาดตัวเลนส์กล้องของเราสักนิดนึง เพราะว่าบางทีอาจจะมีฝุ่นหรือมีรอยเล็บ มีรอยนิ้วมือ หรือมีรอยขีดข่วนเนี่ยไปติดอยู่ที่ตัวเลนส์แล้วทำให้ภาพของเราออกมาไม่สวยนั่นเอง พี่เบลก็แนะนำว่าให้ใช้เป็นตัวผ้าไมโครไฟเบอร์เช็ดทำความสะอาดเลนส์กล้องก่อนการถ่ายภาพนะคะ มาถึงข้อสุดท้ายค่ะกับข้อที่ แปด ค่ะ เรื่องสีก็มีความสำคัญนะ เพราะว่าบางทีแล้วเนี่ยเราอาจจะได้ภาพที่มีมุมได้แล้ว เฮ้ย องค์ประกอบภาพได้แล้ว มุมนี้ได้แล้ว แต่บางทีสีมันอาจจะยังไม่โดนใจเราสักเท่าไหร่ ตรงนี้มันอาจจะเข้ม ตรงนี้มันอาจจะสว่าง เอ๊ะ เราอยากเพิ่มตรงนี้นิดตรงนี้หน่อย เราก็สามารถนำภาพเนี่ยไปปรับสีปรุงแต่งเพิ่ม ให้มันเป็นไปตามคอนเซ็ปต์ที่เราวางไว้นั่นเองค่ะ และนี่ก็คือ แปด trick ง่ายๆของเรานะคะ ที่น้องๆสามารถนำไปทำตามได้ พี่เบลรับประกันเลยว่าพอร์ตของน้องเนี่ยสวยปัวภาพปังแน่นอนค่ะ